แบบฝึกหัดรายวิชาพื้นฐานคณิตศาสตร์เล่มหนึ่ง ชั้นประถมศึกษาปีที่สาม หน้า ห้าสิบเจ็ด อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะคะทุกคน และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ต่อๆไปนะคะ ข้อ ห้า ตัวแทนบริษัทจำหน่ายรถยนต์แห่งหนึ่ง สำรวจจำนวนรถยนต์นั่งส่วนบุคคลพบว่ามีรถยนต์นั่งส่วนบุคคลในจังหวัดพะเยา สามหมื่นแปดพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด คัน จำนวนรถยนต์นั่งส่วนบุคคลในจังหวัดพะเยาน้อยกว่าจังหวัดลำปาง สี่หมื่นห้าพันหกร้อยหก คัน มีรถยนต์นั่งส่วนบุคคลในจังหวัดลำปางกี่คันนะคะ ในจังหวัดพะเยามีน้อยกว่า แสดงว่าในจังหวัดลำปางมีมากกว่า เขาถามหาจังหวัดลำปาง ก็ต้องทำวิธีบวกนะคะ ประโยคสัญลักษณ์ สี่หมื่นห้าพันหกร้อยหก บวก สามหมื่นแปดพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด บรรทัดแรกนะคะ วิธีทำ มีรถยนต์นั่งส่วนบุคคลในจังหวัดพะเยา สามหมื่นแปดพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด คัน บรรทัดที่สองนะคะ จำนวนรถยนต์นั่งส่วนบุคคลในจังหวัดพะเยาน้อยกว่าจังหวัดลำปาง สี่หมื่นห้าพันหกร้อยหก คัน บรรทัดที่สาม มีรถยนต์นั่งส่วนบุคคลในจังหวัดลำปาง สี่หมื่นห้าพันหกร้อยหก บวก สามหมื่นแปดพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด เท่ากับ แปดหมื่นสี่พันหนึ่งร้อยสาม คัน ข้อ ห้า ตอบ มีรถยนต์นั่งส่วนบุคคลในจังหวัดลำปาง แปดหมื่นสี่พันหนึ่งร้อยสาม คัน ข้อ หก ช่วงเดือนมกราคมถึงมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด มีนักท่องเที่ยวเดินทางไปเที่ยวจังหวัดอุทัยธานีเป็นชาวไทย แปดหมื่นเจ็ดพันสิบ คน เป็นชาวต่างชาติน้อยกว่าชาวไทย แปดหมื่นหกพันสี่ร้อยแปดสิบสาม คน มีนักท่องเที่ยวเดินทางไปเที่ยวจังหวัดอุทัยธานีเป็นชาวต่างชาติกี่คน น้อยกว่านะคะ ก็ต้องทำวิธีลบประโยคสัญลักษณ์ได้ว่าแปดหมื่นเจ็ดพันสิบ ลบ แปดหมื่นหกพันสี่ร้อยแปดสิบสาม อยากเก่งคณิตคิดถึงคุณครูผึ้ง แบบฝึกหัดรายวิชาพื้นฐานคณิตศาสตร์เล่มหนึ่ง ชั้นประถมศึกษาปีที่สาม หน้า ห้าสิบเจ็ด